ดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิทยาศาสตร์ออนไลน์นะคะครูวัชรีก็จะมีนิทานเพลงให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
มีหมูน้อยสามตัวมันเป็นพี่น้องกัน ได้ตัดสินใจจะสร้างบ้านคนละหลัง ออกเดินทางไปเจอชายป่าแห่งหนึ่ง ตกลงจะสร้างบ้านที่ตรงนี้ นะ นะ หมูตัวที่หนึ่งเป็นพี่ใหญ่ ซื้อฟางไปสร้างบ้า
ฟางนี่แหละดี
น
น้ำหนักเบาจะได้ไม่เหนื่อย
หมูตัวที่สองเป็นพี่คนกลางเลือกมา
ตอกตะปูไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว สบายจะตาย
หมูน้อยตัวสุดท้ายเลือกก้อนอิฐ พี่ใหญ่พี่รองหัวเราะชอบใจเจ้าน้องชายของเรามันโง่จริงๆ นะ นะ หมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟางใช้เวลาไม่นานก็สำเร็จ หมูตัวที่สองใช้ไม้สร้างบ้านใช้เวลาไม่นานเช่นกัน น้องเล็กค่อยๆก่ออิฐทีละก้อนทีละอันเพื่ออยากได้บ้านที่แข็งแรงและปลอดภัย พี่ใหญ่พี่รองออกไปวิ่งเล่นอย่างสบายใจนะ นะ ตกดึกพี่น้องหมูสามตัวแยกย้ายกันนอนที่บ้านตัวเอง
Indie Song Kids Channel.
มีหมาป่าใจร้ายตัวหนึ่ง หวังที่จะกินลูกหมูน้อยสามตัว หมาป่ายังอยู่หน้าบ้านหมูน้อยตัวที่หนึ่ง
<laughs> ออกมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมูน้อย
ไป ไปให้พ้น
ไม่ยอมออกมาใช่ไหม ฉันจะเป่าให้บ้านพังเลย
แย่แล้วบ้านฟางฉันพังหมดแล้วเจ้าหมูตัวที่หนึ่ง รีบวิ่งไปหาน้องคนกลาง
ช่วยด้วยช่วยด้วย เปิดประตูให้พี่ที หมาป่าจะมากินพี่แล้ว
หมาป่ารีบวิ่งมาเคาะประตู ลูกหมูตัวที่สอง
เจ้าลูกหมู ออกมาดูนี่ ถ้าไม่ออกมา ฉันจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
ไม่ยอมฉันไม่ยอมเปิดประตูอย่างแน่นอน
น้อยไม่เปิดประตูใช่ไหมฉันจะพังเข้าไปเดี๋ยวนี้ละ
ลูกหมูทั้งสองเลยวิ่งไปที่บ้านน้องเล็กหลังสุดท้าย หมาป่ารีบวิ่งมาเคาะประตูลูกหมูตัวสุดท้าย
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเจ้าลูกหมูเปิดประตู
กลับไปซะเจ้าหมาป่าเจ้าไม่มีทางพังบ้านฉันได้หรอก
ไม่ยอมเปิดใช่ไหมฉันจะพังเข้าไปแล้วนะโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
ด้วยความที่บ้านแข็งแรงมันจึงเจ็บและล้มลงสลบไป ส่วนหมูน้อยสามตัวต่างปลอดภัย รุ่งเช้าพวกมันเลยไปซื้ออิฐมาสร้างบ้านกันหลังเดิมที่พังไปแล้ว นานา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะสนุกใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของวัสดุนะคะโดยมีการจำแนกประเภทของวัสดุ ใช้คุณสมบัติทางกายภาพนะคะวัสดุเนี่ยที่เราจะพบเห็นกันทั่วๆไปนะคะเราสามารถนำวัสดุเหล่านี้นะคะมาทำเป็นวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะ ชนิดที่1โลหะเนี่ยค่ะก็จะได้จากการถลุงแร่โลหะนะคะซึ่งแร่โลหะนี่ก็อยู่ในหิน แร่โลหะที่เราพบกันโดยทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะคะก็ได้แก่แร่เงินทองแดงนะคะสังกะสี ตะกั่วนะคะซึ่งโลหะนะคะก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะก็คือมีความแข็งนะคะมีความทนทานเราสามารถใช้ความร้อนแล้วก็ตีนะคะให้โลหะเนี่ยค่ะเป็นแผ่น แล้วก็สามารถที่จะดึงหรือรีดออกเป็นเส้นได้นะคะ จากคุณสมบัติของโลหะที่สามารถนะคะนำไฟฟ้านำความร้อนก็คือยอมให้ไฟฟ้าและความร้อนไหลผ่านเนี่ยค่ะเราก็จะนำมาใช้เป็น วัสดุต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นนะคะทองแดงในสายไฟนะคะช้อนส้อมนะคะเราต้องการความ ทนทานนะคะมีดนะคะหม้อนะคะซึ่งเป็นโลหะนะคะหม้อกระทะอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำจากโลหะเพราะว่ามันสามารถนำความร้อนได้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวัสดุอีกชนิดหนึ่งค่ะเด็ก เซรามิก เซรามิกเนี่ยค่ะเป็นวัสดุที่เรานำนะคะวัสดุธรรมชาติ เช่นนำดินเหนียวนะคะมาปั้นนะคะขึ้นรูปนะคะ แล้วก็นำไปผ่านความร้อน เมื่อผ่านความร้อนแล้วนะคะก็จะทำให้นะคะเกิดความแข็งแต่จะมีความเปราะ แข็งแต่เปราะคืออะไรคะเด็กๆ ค่ะใช่ค่ะ ก็คือถ้าตกก็จะแตกนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังใช้นะคะหินฟันม้านะคะหินเขี้ยวหนุมานในการที่จะทำเซรามิกนะอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นก็ได้แก่ถ้วยจานชามใช่ค่ะกระถางก็ใช่ลูกกระถางนะคะอะไรอีกคะลูกโอ่งใช่โอ่งนะคะโอ่งก็ถือว่าเป็นเซรามิกนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีนะคะ วัสดุที่เป็น ประเภทนะคะโพลิเมอร์โพลิเมอร์เนี่ยค่ะเราสามารถที่จะนะคะได้มาจากฝ้ายนะคะวัสดุธรรมชาติฝ้ายไม้นะคะยางพารานะคะซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะ และนอกจากนี้ก็ยังมีวัสดุที่เราสังเคราะห์ขึ้นนะคะอย่างเช่นนะคะเส้นใยสังเคราะห์นะคะยางสังเคราะห์พลาสติกแล้วก็โฟมโพลิเมอร์เนี่ยค่ะก็จะมีคุณสมบัตินะคะ มีน้ำหนักเบานะคะสีสันสวยงามนะ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนใหญ่นะคะเราก็จะนำมาใช้ทำเครื่องใช้นะคะวัสดุประเภทต่างๆนะคะ ยางรถยนต์นะคะผ้าคลุมโต๊ะ นะคะ ตะกร้าใช่ตะกร้าไม้นะคะกระดาษ ก็เป็นวัสดุนะคะในชีวิตประจำวันของเรานะทีนี้จากนิทานเรื่องนะคะลูกหมู3ตัวจะเห็นว่า นะคะลูกหมูตัวที่1สร้างบ้านจากอะไรคะลูกสาวลูกชาย ใช่ค่ะสร้างบ้านจากฟางนะคะ จัดเป็นวัสดุประเภทใดล่ะคะ เป็นโพลิเมอร์ถูกต้องค่ะแล้วลูกหมูตัวที่2ล่ะคะลูก สร้างบ้านจากไม้ไม้เป็นวัสดุประเภทไหนคะ ใช่โลหะไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็นเซรามิก ค่ะถูกต้องค่ะ ไม้จัดว่าเป็นวัสดุประเภทโพลิเมอร์นะคะ ทีนี้น้องลูกหมูตัวสุดท้ายนะคะตัวที่3สร้างบ้านจากอิฐ นะคะอิฐก็คือดินที่เรานำมาปั้นผ่านความร้อนจะเกิดความแข็งนะคะ นำมาสร้างบ้าน ถามว่าอิฐเป็นวัสดุประเภทไหนคะเด็ก ค่ะ เป็นวัสดุประเภทเซรามิก นะคะ วันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ออนไลน์นะคะ ก็ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับประเภทของวัสดุนะคะ ตามคุณสมบัติทางกายภาพแบ่งออกเป็น 3 ชนิดก็คือโลหะนะคะ เซรามิก และโพลิเมอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกรู้คู่วิทยาศาสตร์ แล้วพบกันใหม่